Cherry Orchard,
วันนี้ก็มาทำงานที่ดับลินก็กำลังนั่งรถไฟกลับ
Clondalkin and Clonkill, Kishoge, Adamstown, Hazelhatch and Celbridge,
จะให้ดู
Sallins and Naas, Newbridge,
ก็แวะซื้อซูชิกับสลัดแล้วก็น้ำหนึ่งขวด
Kilkenny, Thomastown and Waterford.
ซูชิก็ประมาณนี้
Give your attention and have a pleasant and comfortable journey.
อันนี้ประมาณห้า ร้อยบาท ไทย ที่เมืองไทยขายประมาณเท่าไหร่อะคอมเมนต์มาให้ดูหน่อย แล้วก็สลัดกล่องนี้ซีซ่าสลัดประมาณสามร้อยบาท แพงไหม ที่เมืองไทยขายประมาณเท่าไหร่อะ เซเว่นมีไหม
Beidh an traein seo ag fágáil i gceann thart ar dhá nóiméad.
หรือว่าที่ไหน ขายเป็นกล่องแบบเนี้ย
Tá gach duine nach bhfuil sé ar intinn acu taisteal imeacht den traein anois le bhur dtoil.
ก็ตก ทั้งหมด มีน้ำเปล่าด้วย
Beidh na doirse ag dúnadh go luath.
หนึ่ง ขวด
Go raibh maith agat.
น้ำเปล่าก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาท ที่เมืองไทยประมาณเท่าไหร่ละ
This train will be departing in approximately two minutes.
แพงไหมสำหรับ
All persons not intending to travel, please disembark as the doors will be closing shortly.
ค่าครอง ชีพของประเทศ นี้ เราคิดว่าไม่แพงมาก นะ
Thank you.
แบบ ราคาพอๆกับกรุงเทพเลยปะ เพราะว่ากลับไปเมืองไทยนี่เงินหมดเร็วกว่าการอยู่ที่นี่อีกนะ อันนี้คือ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าแพงไหม อยากรู้เหมือนกัน